นะทุกคนก็มีสิทธิหน้าที่ หนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมอยากเห็นบ้านเมืองดีก็ออกมาเลือกตั้งกันเท่านั้นเอง
คุณชัชชาติ สิทธิพันธ์นะคะเป็นหนึ่งในผู้สมัคร ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะก็เดินทางมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการ เลือกตั้งเช่นเดียวกันนะคะ ก็ค่อนข้างเป็นที่จับตามองของสื่อมวลชนในวันนี้นะคะก็เดินทางมาโดยการปั่นจักรยานนะคะ สำหรับวันแรกนะคะที่มีการจับเบอร์นะคะอาจารย์ชัชชาติก็ปั่นจักรยานคันนี้มาเช่นเดียวกันแล้วก็วันที่มีการเลือกตั้งเนี่ยก็ปั่นจักรยานคันเดียวกันนะคะมาที่คูหาในการเลือกตั้งโดยอาจารย์ชัชชาตินะคะบอกว่าที่ใช้จักรยานคันนี้เนี่ยก็คือ บอกว่าเป็นการเริ่มต้นแบบไหนก็จบแบบนั้นนะคะก็เหมือนกับว่าเป็นการเริ่มต้นจักรยานคันไหนเนี่ยก็จะใช้จักรยานคันนั้นนะคะเพื่อเป็นการ จบทุกอย่างเลยซึ่งอาจารย์บอกว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกสบายใจแล้วก็แฮปปี้มากๆ
ตื่นเต้นไหมครับ
โอ้อาจารย์ตื่นแต่กี่โมงคะ
อาจารย์ถึงแต่ตี 4เลยเหรอวันนี้
ตื่นเต้นไหมคะ
ได้นอนไหมครับเมื่อคืนครับ
สบายหลับสบาย
เต็มอิ่มไหมอาจารย์
เฮ้ยวันนี้ข้าสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่ อันนี้แค่ถามเฉยๆค่ะ
คุยได้แต่คุยได้
อันนี้ไม่ได้สัมภาษณ์แค่ถามเฉยๆว่า
อาจารย์ถือเคล็ดในการก้าวขาออกจากบ้านไหมคะ
ไม่ตื่นเต้นเลยสบาย
ถือเคล็ดก้าว
โล่งอกครับโล่งอก
โล่งอกถือเคล็ดก้าวออกจากบ้านไหมคะว่าขาเท้าซ้ายเท้าขวา
มีใครให้กำลังใจไหมครับเมื่อเช้ามีใครให้กำลังใจบ้างไหมครับ
แม่ทำไมแต่เช้าเลย ไม่มีครับแม่มาทำดีที่สุดครับ
เลือกตั้งเสร็จแล้วไปไหนต่อคะอาจารย์
ไม่รู้เลยเดี๋ยวดูก่อนผมไปหาแม่ก่อนนะครับ
ไปหาแม่
อาจารย์จะไปตรวจนะคะ
คุณวิโรจน์นะฮะ แต่งตัวสบายๆมาด้วย เสื้อฟุตบอลนะครับทีมลิเวอร์พูลและก็กางเกงขาสั้น
ลุ้นนะฮะใช่ไหมฮะโอ้โห เรามีตอนนี้เรามีหลายเรื่องต้องลุ้นนะฮะ
อันนี้ได้ดูตารางของคนไหมคะพี่
ไม่มีฮะ เราเดอะค็อปเราก็ใส่เสื้อตัวเก่งมาเลยฮะระวังข้างหลังระวังชนประชาชนระวังชนคุณยายครับ
แต่มีโอกาสแมนซิตี้นี่เขาไม่แพ้ใครมาเยอะมากนะครับเขาจะชนะ
คืนนี้ก็ต้องหวังพึ่งสตีเวนเจอราร์ดแล้วล่ะ เราต้องต่อแถวระวังครับขอโทษ
ลิเวอร์พูลครับ
ครับ
ไม่กลัวแฟนแมนยูเลยครับ
โอ้เรารักกันแล้วเนี่ยฮะเขาก็ไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วเนี่ยครับเขาจะมาแช่งอะไรเราล่ะใช่ไหม
ได้มีการสวดมนต์ไหว้พระมาก่อนไหมคะพี่
ก็ไม่มีแล้วครับก็ปกตินะครับ
มีถือฤกษ์ถือยามหรืออะไรหรือเปล่าในการเดินทางมาวันนี้
ก็มีนัดนักข่าวเลยนะครับจริงๆจะมาถึงก่อนแล้ว
ต้องแบบก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าไหนอะไรออกจาก
อะไรฮะ
ต้องก้าวเท้าซ้ายก้าวอะไรออกจาก
จำไม่ได้เลยฮะจำไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขอใช้สิทธิ์ก่อนได้ไหมครับ
เดินทางมาชิวๆพร้อมกับเหงื่อที่ท่วมเลยนะแล้วก็บอกว่ามีลุ้นนะครับอันนี้พูดถึงเกมฟุตบอลนะครับ ก็ เจ้าตัวไม่ได้ถือฤกษ์ถือยามอะไรยังไงนะครับก็เป็นการเดินทางมาตามปกติก็บอกว่า จำไม่ได้แล้วนะว่าวันนี้ก้าวเท้าไหนออกมาจากบ้าน
ที่บรรดาพลทหารนะคะ ได้ทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันจำนวนมากนะคะเรียกว่ารักษาสิทธิ์กันทุกคนแล้วก็น่าจะเป็นการใช้สิทธิ์ครั้งแรกของพวกเขานะคะ เพราะจากคำนวณอายุแล้วเนี่ย8-9 ปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้มีการเลือกตั้งก็คงจะเป็น ครั้งแรกของพวกเขาเหล่านี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนประชาชนคนธรรมดาอย่างพวกเราด้วยนะคะออกมาใช้สิทธิ์กัน วันสำคัญวันนี้นะก็มีบุคคลสำคัญหลายคนที่จะออกมาใช้สิทธิ์นะคะ
ตอนนี้นะคะทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เหมือนว่าจะเดินทางมาถึงแล้วนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็น นี่นะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะเดินทาง มาเลือกตั้งผู้ว่ากทมรวมถึงเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะคะ ตรงบริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ 13 แขวงและเขตพญาไทค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้นะคะอยู่บริเวณใต้ทางด่วนซอยในซอยปฏิบัติ 5 ค่ะ ซึ่งการเลือกตั้งของทุกหน่วยก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนนะคะคุณผู้ชมมาถึงก็จะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิรวมถึงล้างมือแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็เข้าไป ตรวจสอบรายชื่อค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นนะคะมีรายชื่ออยู่ในลำดับที่161ค่ะซึ่งในหน่วยการเลือกตั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง457คนนะคะ พอตรวจสอบรายชื่อเสร็จแล้วค่ะก็จะได้บัตรเลือกตั้ง2ใบใบสีน้ำตาลสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วใบสีชมพูสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพหรือสกนะคะ โดยหีบที่ใส่บัตรก็จะแบ่งเป็น2กล่องด้วยกันนะคะ ค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลือกตั้งเสร็จสิ้นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ
ให้มาใช้สิทธิ์กันให้มากกันแล้วกันเนาะมาช่วยกันดูแลบ้านเมืองกันแล้วกัน นะทุกคนก็มีสิทธิหน้าที่ หนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์เหมือนกันใช่ไหมอยากเห็นบ้านเมืองดีก็ออกมาเลือกตั้งกันเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ขณะนี้ก็เวลา 8 โมงแล้วนะคะทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็ เข้ามาในพื้นที่การเลือกตั้งแล้วนะคะ สำหรับการเลือกตั้งในรอบ 9 ปีของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็วันนี้ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชม
รายชื่อของคุณอัศวินเนี่ยอยู่ลำดับที่ 45 นะคะ
โดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะก็อยู่ในหน่วยเลือกตั้งที่ 4 ค่ะ บรรยากาศสื่อมวลชนก็จะเยอะนิดนึงนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากมาเกาะติดการเลือกตั้งในวันนี้ สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์มีเสียงในการมาเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะคะหีบจะปิดในเวลา 17 นาฬิกานะคะตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่นะคะเพิ่งตอนนี้ค่ะ 8 โมงเช้า หีบการเลือกตั้งเพิ่งเปิดนะคะ เช้านี้ก็เป็นบรรยากาศที่ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองมาเลือกตั้งแล้วก็ตอนนี้ค่ะก็จะมีประชาชนชาวบ้านนะคะที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็ทยอยเดินทางเข้ามาแล้วนะคะ
อันนี้หน่วย5ค่ะ
ประชาชนที่เดินทางเข้ามาแต่ละหน่วยเขาก็ต้องมามีการเช็ครายชื่อของตัวเองอยู่ก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่แล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ตรงหน่วยไหนนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็เลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครซึ่งคุณผู้ชมที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะจะได้บัตรทั้งหมด2ใบโดยใบแรกเป็นใบสีน้ำตาลใบสีน้ำตาลนี้คือใบสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะคะซึ่งจะมีทั้งหมด31คนให้คุณผู้ชมนั้นได้ตัดสินใจเลือกกัน ส่วนอีกใบหนึ่งค่ะจะเป็นใบสีชมพูคือการเลือกตั้งสกหรือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครในแต่ละเขตนะคะคุณผู้ชมการเลือกตั้งสกก็จะมีเบอร์ที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นคุณผู้ชมที่เดินทางมาเลือกตั้งก็จะต้องมีการตรวจสอบด้วยนะคะว่าบุคคลที่คุณผู้ชมเลือกนั้นอยู่เขตไหน เพื่อป้องกันการสับสนกัน แต่สำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยเป็นเบอร์เดียวที่สามารถใช้ได้กับทุกเขตการเลือกตั้งเลยค่ะ ตอนนี้นะคะผู้สมัครแต่ละท่านแต่ละพรรคก็จะมีความระมัดระวังในเรื่องของการให้สัมภาษณ์หรือการโพสต์ต่างๆเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ย ตามกฎหมายนะคะคือแต่ละพรรคแต่ละเบอร์ที่ลงสมัครกันเนี่ยจะ สามารถเลือกตั้งขออภัยค่ะจะสามารถหาเสียงได้สิ้นสุดคือเมื่อวานนี้ตอน 6 โมงเย็นนะคะ หลังจาก 6 โมงเย็นแล้วเนี่ยจะไม่มีการหาเสียงในทุกรูปแบบนะคะเพื่อปฏิบัติตามกติกาของการเลือกตั้ง ค่ะขณะนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองก็กำลังจะหย่อนเบอร์ที่ตัวเองเลือกนะคะลงในหีบการเลือกตั้งนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ